เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพามาดูห้องจัดเลี้ยงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจัดงานประมาณ 20-50 คนนี้ก็สามารถมาจัดที่นี่ได้เลยค่ะ คือห้อง Executive เราของโรงแรม Nikko ค่ะ คือเราเคยมาจัดงานที่นี่แล้วนะ โซนแรกที่อยากเล่าให้ฟังเป็นโซนจัดงานที่ให้คู่บ่าวสาวนั่งค่ะ จะมีดอกไม้อะไรให้เรียบร้อยด้วยเลยนะคะ ในแพ็กเกจโซนที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามก็คือเป็นโซนให้กับแขกนั่งค่ะ แขกตรงนี้ก็รับได้ประมาณเกือบ 20 คนนะคะ อีกโซนหนึ่งที่เป็นข้อดีของห้องนี้นะก็คือว่าเขาจะมีพื้นที่เป็นบริเวณให้ทานอาหารค่ะ โอเค ด้านหลังของเรานะคะ ที่จะให้ดูก็คือจะเป็นโซนที่นั่งทานอาหารได้นะคะ โดยที่แขกเนี่ยเขาก็จะเห็นวิวแบบนี้เลยนะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นที่วางอาหารสำหรับเสิร์ฟนะคะ ก็จะมีที่นั่งทานอาหารอีกเยอะเลยนะคะ ก็สามารถรองรับแขกได้เยอะเลยค่ะ โดยงานจริงนะคะ เราก็เคยมาจัดที่นี่แล้วนะ แพ็กเกจเขาก็ค่อนข้างครบพอสมควรเลยค่ะ ก็คือเป็นแพ็กเกจที่รวมทั้งตกแต่งแล้วนะคะ รวมอาหารแล้วก็มีห้องพักสำหรับบ่าวสาวเผื่อใครอยากจะส่งตัวด้วยนะคะ